มุนไม่ถูกเพื่อนค่ะ
เออเต้นเต้นอึ๊บอึ๊บอ่ะลูกเต้นลูกเออจึ๊บจึ๊บออกสเต็ปด้วยตึมตึม ตึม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  อ่ะ โยกอึ๊บอึ๊บ อ่า ความมึนพี่น้อง ความดื้อของเด็กน้อย
สุดอันนี้ไหมอ่ะ
คือได
สุดอแมนดาไหม สุดอันนั้นแม่น ประกาศไทยเห็นไหม
FC แม่นดา FC เป็น
ตึงตึงตึง เออยางเอบเออยางลูกยาง ยางลูกเอบเออ
แม่นดาแม่นดา
อันนี้เอาเออยางน้ำกันเออยางอึ๊บ
อันนี้แม่งดาด้วยเนี่ย
โชว์
ประกาศไทย
เอบเออเอบอ้าวเดินลูก เออเดินเดิน
อันนี้ชุดอะไรคะ
เออเดินลูกเดินอึ๊บ สมมติเราถืออันนี้แล้วก็เต้นท่า อิงฟ้า เอออึ๊บเออดึงเออ <laughs> อันนี้ยังเนี่ยอันนี้พิงฟ้า
อิงฟ้า
อิงฝาขายโลหะ ไปใส่เยนิกี่ไปใส่ แล้วไม่ค่อยต่างซื้อหนีไหมไอ อิงฝาขายโลหะ
เออเอ๊บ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 เออยั่วยั่ว
น่าจะเอาโทรศัพท์ว่าน้ำบ่โทษมันเลย
แม่ไฟครับนอนตื่นหัวตะมาพี่น้องเอ้ยอ
บ่ได้นอนไปนอนเล่นในห้องมันฮ้อนอยู่ห้องมันมีพัดลมห้องอยู่ใกล้ๆนี่
หมายถึงหนู
รู้ก็ได้รู้ก็ได้
อกสากเรียกเลยไปหารับหานอน
ถ้าลองบัวได้อย่างที่มันนั้นไปอะไรที่มันนั้นไป เอาหนูพัดไปแล้ว
เออ
หนูพัดก็ได้แล้วไอ้จ้อยก็ได้แล้ว
อืม
ไอ้จ้อยก็ได้แล้วไอ้จ้อยสั่งไฟ
อืม
แล้วถึงได้แล้วกรอบเอง
เออ คือสีมากเนาะ
ที่จะได้แบบ
เออ
ไอ้จ้อยเมียจ้อยสั่งไฟมาแล้ว
ล่ำเออล่ำล่ำล่ำมโนรา
อันนี้หนูบินหนูบินโผบิน
ฮะ โพบิน
โผบินไปยังท้องฟ้า
อืม
ก็มาส่งไป
<laughs>
อันนี้ไก่ตีตื่นคนไรไหมอ่ะ
ฮะ
ไก่ตื่นคนไรไหม
ยังไงเฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไง
ฮะ เทียนมีแต่ถูกบอก
เมื่อนี้แม่บ่ได้ไปโอ้ยเอาภาพเก่าลงไปหมู่บ้านนี่
ไก่ตีตื่นคน
ไก่ตีตื่นคน
ไก่ตีตื่นคน <laughs> คิดได้ยังไงอ่ะ
เอา หนูเห็นเวลาหนูแบบยานมากแล้วหนูไล่มันเลยนะมันก็สิแบบ
คิดได้ยังไงอ่ะ
เวลามันก็คือปีแบบนกยูงยังสินะมันก็สิสวยงาม วึบแม่นบ่อายนกยูง
อืม
มันจะขึ้นมาจังซี่ เวลามันหุบมันก็สิหุบ อันนี้คือหงอนนกยุงนะคะ อันที่มันอยู่บน หัวของนกยุงนะคะ
อ๋อ
ลุงอาม มาอีกลามาอีกฉากหนึง
แต่ว่าหางมันต้องสูงเลยไอ้
ฮะหางนกยูง
หางมันต้องสูง
แบบว่าทำพารณาหาลูก
ไม่โพต้องสบายใช่ไหมคะ
คืออันกีบอันขีบป่าเนาะไอ้
เก็ดปากให้ขีบปาก
แม่นเออเกล็ดป่า
ขีบขีบ
ขีบอันที่มันนั่นเป็นซุ้มปลาอันนี้ยาวๆไหมไอ้ ขีบยาว มันว่ายน้ำ
หางเงือกมะเหมือนหางเงือกหนังจีนน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
พี่เบลพูดเยอะมากเลยใบบัวงง ป้าใส่กับพี่เบลพูดเยอะมาก
เก็บอยู่เดีหนังสือเรียนก็ได้
ฉากสี่แล้วโอเคครับพี่น้อง ความน่ารักของน้องยูกิ ไปแล้ว
เรา